อธิบดีกรมคุมประพฤติค่ะ เปิดโครงการพลังบวกจากคนต้นแบบ Positive Energy by PATH Mentors จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่อาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมจังหวัดลพบุรี พันตำรวจตรีสุริยะสิงหกมล อธิบดีกรมคุมประพฤติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพลังบวกจากคนต้นแบบ Positive Energy by PATH Mentors โดยมีนายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงลพบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 1 ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติ หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน อาสาสมัครคุมประพฤติ และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมค่ะ โดยการจัดกิจกรรมโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีให้กับผู้ถูกคุกคามความประพฤติ ผู้กระทำความผิดภายหลังปล่อยตัว หรือผู้ที่พ้น ซึ่งจากการติดตามภายหลังปล่อยได้มุ่งมั่นตั้งใจเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น จนเป็นที่ประจักษ์ สามารถเป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตให้กับผู้กระทำผิด นอกจากนี้เพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าในตนเอง เห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลง และสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างสร้างสรรค์ และมีความรับผิดชอบ ทั้งนี้เพื่อลดอัตราการกระทำผิดซ้ำ และเสริมสร้างการฟื้นฟูกลับสู่สังคม จากนั้นอธิบดีกรมคุมประพฤติ และผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้มอบทุนประกอบอาชีพให้กับผู้ถูกคุมความประพฤติจำนวน 5 ทุน ประกอบด้วย 1. ทุนประกอบอาชีพค้าขายอาหาร ผู้ชนะการประกวดอาหารสตรีทฟู้ดประเภทอาหารคาว 2. ทุนประกอบอาชีพค้าขายขนม ผู้ชนะการประกวดอาหารสตรีทฟู้ดประเภทอาหารหวาน 3. ทุนประกอบอาชีพนักดนตรี อุปกรณ์การเล่นดนตรี 4. ทุนประกอบอาชีพช่างตัดผม อุปกรณ์ตัดผม และทุนประกอบอาชีพช่างตัดผม อุปกรณ์ตัดผม มูลค่ารวมถึงการออกบูธชมรมอาชีพของกลุ่มบุคคลต้นแบบจำนวน 5 บูธ ได้แก่บูธชมดนตรี บูธชม ขออภัยค่ะ บูธชมรมดนตรี บูธชมรมสร้างฝันผ่านเส้นผม บูธชมรมช่างก่อการดี บูธชมรมเศรษฐกิจพอเพียง บูธชมรมสตรีทฟู้ดอีกด้วยค่ะ